สวัสดีครับ วันนี้ Toyota Fortuner นะครับ ติดตะแกรงบรรทุกสัมภาระนะครับของ CarryBoy นะครับ เป็นงานตรงรุ่นนะครับ ไม่ดัดแปลงไม่เจาะตัวรถนะครับ ทั้งชุดนะครับจะมีตะแกรงพร้อมชุดขาจับคานขวางนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวขาจับนะครับ จะจับเข้ากับสันตามยาวเดิมของตัวรถนะครับ ไม่มีการเจาะไม่มีการดัดแปลงแต่อย่างใดนะครับ หนีบเข้ากับสันตามยาวแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตะแกรงนะครับ ตัวนี้จะเป็น CarryBoy CB550N นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ขนาดเมตรคูณเมตร60นะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ มากกว่า 100 กิโลกรัมนะครับ รับน้ำหนักนะครับ วัสดุดีนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ คุณลูกค้าหากลูกค้าสนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมใต้ description หรือคำอธิบายด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ